นี่คืออินเตอร์นะครับที่ลูกค้าไปสร้างมาอย่างยาวเลยครับหลอดเบิ่มเทิมเลยครับแสดงว่าต้องเป็นขาซิ่งนะครับ แล้วเราก็ต้องมาสร้าง ถาดอยู่ใต้ล่างเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะเพื่อจะเก็บงานลูกค้าไม่ชอบที่ ให้มันยื่นออกมาด้านนอกนะครับคือไม่อยากจะให้ตัววินออกมาอยู่นอกตัวรถนะครับ นะ เราก็เลยต้องออกแบบพิเศษมาเล่นสักดึกทีละคันนี้คันเดียวนะครับ จากทั้งหมด3คันนะครับเนี่ย จากทั้งหมด3คันเนี่ยครับ เพราะนั้นลูกค้าก็เลยนอนอยู่ในตู้เนี่ยครับ มีแอร์พร้อมกาแฟสตาร์บัคพร้อมนะครับขอกาแฟ ดำแล้วก็ ชอบแน่ๆครับนะ ที่สำคัญก็คือเป็นกาแฟเกรดบีครับอร่อยครับอร่อย นะ นี่ เมื่อคืนก็ช่างเที่ยงคืนครับ อันนี้มาต่อวันนี้ให้เสร็จนะครับ ส่วนคันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว เนี่ยเรียบร้อยไปแล้วเมื่อคืนช่างเลยดึกทุกคนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้ทำข้าวต้ม เลี้ยงลูกค้าก่อน ปาตั้งโกมีมาแล้ว